สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ ท่องเที่ยว Fino On Tour วันนี้วันที่ 6 เมษายน 2567 ขณะนี้เวลา 14:56 น.ครับ วันนี้ก็ แม่แตง ฟีฟ่า พ่อนัทนะครับพ่อนัท ที่เรามาอยู่ตึกสูงครับผม ตึกสูงที่สุดที่คือโรงแรมใบหยกสกายครับ ฟีฟ่าก็นั่งอยู่ นั่งโซฟา ตรงโน้นจะเป็น แอร์ติดข้างเพดานครับ แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ขวดน้ำ กาน้ำร้อน กาแฟอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ที่ปรับอุณหภูมิ ของแอร์ครับผม เครื่องปรับอากาศ นี่ก็จะมีทีวีให้ด้วยครับทีวีที่เราเปิด ทีวีเปิดแล้ว ต่อไปก็จะไปดูรีวิวห้องต่อ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับ นี่มีทีวีอีกหนึ่งด้วย แล้วก็ เตียงนอนมี2เตียงครับเป็นเตียงอะไร เตียงใหญ่มากครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น โอ๊ยกล้องสั่นเหลือเกินโทษทีนะ โทรศัพท์ เครื่องเขียนแล้วก็สวิตช์ไฟครับผม นี่ก็จะมี อย่างที่เขาบอกครับ อภินันทนากรน้ำดื่มใบหยก2ขวดห้องวัน สั่งเพิ่มขวดละ25 บาท อภินันทนาการชุดชากาแฟน้ำตาลครีมเทียม2ชุดห้องวันละสั่งเพิ่ม ชาหรือกาแฟ ขอซองละ30 บาท น้ำตาลหรือครีมเทียมซองละ15 บาท อันนี้ complimentary ครับ ต่อไปก็จะไป รีวิว โอ้ยแจ้งเตือนมาเหลือเกินโทษทีนะ โอเค ต่อไปก็จะไปรีวิว ตรงนู้นต่อ รีวิวห้องนี้ต่อ
อ๋อกระเป๋ามาแท้นี่
เดี๋ยว <coughs> โทษทีครับ อันนี้ก็จะเป็น
แต่งตัวตรงนี้
ที่ เครื่องมือสำอางครับผม แล้วก็ ห้องน้ำที่จะเป็น มีเครื่องมือสำอางด้วย ไว้อาบสำหรับอาบน้ำ มีสบู่ มีซิงค์ แล้วก็ เครื่องแช่น้ำ อันนี้เป็นที่แช่น้ำครับ มีโถส้วม โถส้วมอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมี อะไรเนี่ย โทรศัพท์ ที่อยู่ในห้องน้ำ มีทิชชู่ โอ้ย เสียงแจ้งเตือนมาเลยเนี่ย มีทิชชู่ มีขยะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับผม ถ้าอยากจะอาบน้ำก็จะไป ห้องอาบน้ำ หรือแช่น้ำก็ได้ เลือกทั้งสองอย่างเลย มีห้องอาบน้ำ ตรงนี้จะเป็นแช่น้ำ ที่ไว้สำหรับแช่ครับผม แต่ว่า เมื่อก่อนอ่ะ ตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นไปเนี่ย ผมเนี่ยสไลด์ตรงเนี้ยจนร่วงอ่ะ แล้วคนอื่นก็ มองประดับ ผมว่าอย่าสไลด์นะ อะไรประมาณนี้ตอนที่ผมอยู่ B2 อ่ะ B2 เชียงใหม่เมื่อกี้ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปเที่ยวพัทยา สักหนึ่งคืน ชื่อว่า The Beach Front Resort ไปดูห้องนี้สิ ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องแต่งตัว ถ้าอยากแต่งตัวอยู่มาแต่งตัวห้องนี้ได้ แต่ว่า ไม่มีประตูปิดเลย ไม่มีประตูปิด โอ้ยแจ้งเตือนเลยนะหนาเล่า ไม่มีประตูปิดเลยนะครับ โทษทีครับ พูดเผลอไป มีไม้แขวนเสื้อ มีฉีดไฟ มีไมโครเวฟ แล้วก็ กล่องเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว ตู้เสื้อผ้าครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า นี่เสื้อผ้าที่ระวางอยู่ โอเค เราก็ รีวิวจบแล้วครับ ถ้าใครที่จะ ขึ้นตึกใบหยกสกายนะครับ ให้ไป ขึ้น ได้ที่นี่ครับ กรุงเทพมหานคร ถ้าอยากจะขึ้นจะจองห้องพักหรือขอเอาลิงก์ไปให้นะ เดี๋ยวขอเอาลิงก์ไปให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ EP 2 นะครับผม EP 2 คือ เราจะขึ้นไปชั้นสุดนู่นนะครับ ชั้นบนสุดของยอดตึกใบหยกที่เป็นอาหารนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม